สวัสดีฮะนี่ก็มาสอนอัพรูปในเน็ตนะฮะ ก็เว็บนี้ฮะ www.img.net เป็น .thai นะ th ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างฮะ ก็อยากอัปโหลดนะฮะพอกดเข้าลิงก์นี้มาก็เป็นหน้านี้ อยากอัปโหลดก็กดนี่ฮะเลือกไฟล์ ก็เลือกไฟล์สักอย่าง เลือก ก็รอมันแป๊บนึงฮะ เอ้ยไม่ใช่ เลือกแล้วกดนี่ฮะ ผมลืมไปมันต้องกด อัพเสร็จแล้วฮะ ก็ฝากไว้ในเว็บแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นลิงก์ของไอ้นี่มันนะฮะลิงก์ของภาพ นี่ก็เป็นรหัสอะไรมันไม่รู้นะฮะ อยากแบบได้ภาพแบบ ส่วนนี้ก็คลิก คลิกทีนึงฮะก็เป็นอย่างนี้ ก็แค่นี้ฮะ ลิงก์นี้ ก็มีแค่นี้ฮะสวัสดีครับเว็บนี้ก็ดีอยู่นะฮะ